พลิกไอเดียให้เป็นรายได้นะธุรกิจเครื่องพิมพ์ UV ตอบโจทย์ในท้องตลาดสามารถพิมพ์ภาพลงวัสดุที่หลากหลาย คุณภาพของงานสีคมชัดสวยงามตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ สวัสดีครับ ผมทศธรรมพิพัฒน์นะครับ เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องพิมพ์ภาพสร้างอาชีพครับ ไอดูโฟไอเดีย นะครับก็ยังคงพันธกิจเดิมก็คือการพลิกไอเดียให้เป็นรายได้นะให้กับผู้ประกอบการไทยนะครับในยุคดิจิทัลนี้นะครับปัจจุบันนะครับที่มีการปรับตัวค่อนข้างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อมหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจนะครับ ไอดูโฟร์ไอเดีย เองนะครับก็ยังมีนวัตกรรมต่างๆ ที่ตอบโจทย์ความทันสมัยเรื่องเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ธุรกิจงานพิมพ์สร้างรายได้เนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการในท้องตลาดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือคนที่อยากหารายได้เสริมนะครับธุรกิจสร้างสรรค์ไอเดียเนี่ยเป็นธุรกิจที่ unique ไม่เหมือนใครดังนั้นแล้วเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ในการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากงานพิมพ์เนี่ยจึงสามารถตอบโจทย์ในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันได้อย่างดีครับ ไอดูโฟร์ไอเดีย นะครับเรานำเข้าเทคโนโลยีนะครับจากโรงงานที่ได้รับคุณภาพมาตรฐานนะครับมี partner ทางธุรกิจจากประเทศญี่ปุ่นพัฒนาให้อุตสาหกรรมการพิมพ์ของไทยนะครับมีความยั่งยืนนะครับเราก็เลยมีการ collab กับแบรนด์ชั้นนำแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์มิมังกินะครับแบรนด์โรแลนด์แบรนด์โอกิหรือตอนนี้นะครับก็จะมีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับจากโรงงานผู้ผลิตที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาและก็ที่ยุโรปนะครับก็คืออย่างแบรนด์ เอ็ม พี ยู Tech นะครับที่เราเพิ่งในการ collab กันแล้วก็จะนำเสนอระบบ Ecosystem ประสิทธิภาพของลูกค้าทั้งหมดนะครับเพื่อให้เรามีการที่จะต่อยอดค้ากับลูกค้าในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นธุรกิจเครื่องพิมพ์ UV ตอนนี้นะครับเป็นที่ตอบโจทย์ในท้องตลาดมากนะครับเพราะว่าสามารถพิมพ์ภาพลงวัสดุที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสไม้อะคริลิกแล้วก็วัสดุพลาสติกต่างๆที่สามารถที่จะไปทำลงบนชิ้นงานที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปทำจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับสินค้าของโรงงานตัวเองนะครับหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกสู่ท้องตลาดได้อย่างดีนะครับตอนนี้เองก็คงหนีไม่พ้นเครื่องพิมพ์ UV ครับเครื่องพิมพ์ UV นะครับก็มีจุดเด่นของเขาก็คือว่าเขาจะมีหมึกสีขาวนะครับอยู่ในตัวเครื่องด้วยตรงนี้เองครับที่เป็นนวัตกรรมที่จะทำให้สินค้าไม่ว่าจะเป็นสีไหน background สีอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์รองพื้นด้วยตัวหมึกขาวแล้วก็พิมพ์ภาพสีลงบนดิจิตอลกับเครื่องพิมพ์อันนี้ได้อย่างดีสามารถพิมพ์ตรงลงบนวัสดุสินค้าได้เลยนะครับเราเรียกว่า UV Flat Bed นะครับหรือจะเป็นนวัตกรรมอีกประเภทหนึ่งที่กำลังมาแรงเหมือนกันก็คือ UV ดี ที เอฟ นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ฟิล์มนะครับที่ทำเหมือนสติกเกอร์สามารถลอกติดลงบนวัสดุได้หลากหลายนะครับแล้วก็มีความสวยงามคงทนอย่างถาวรเลยครับเพื่อต่อยอดให้กับสินค้าของเรานั้นได้อย่างมีมาตรฐานคิดค้นนวัตกรรมออกมาให้มีการใช้งานได้ยาวนานและสามารถต่อยอดคุณภาพของงานสีที่คมชัดแล้วก็สวยงามตามสเปคที่ลูกค้าต้องการธุรกิจการพิมพ์สร้างรายได้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือสามารถต่อยอดนะครับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในงานพิมพ์ต่อยอดในการผลิตสินค้าต่างๆสู่ท้องตลาดนะครับ ไอดูโฟร์ไอเดีย เองเนี่ยนอกจากเป็นผู้จำหน่ายเครื่องแล้วเนี่ยครับเรายังเป็นที่ปรึกษานะครับให้ความรู้นะครับให้ข้อแนะนำในการนำสินค้ เกี่ยวกับงานพิมพ์สร้างรายได้นั้นสู่ท้องตลาดนะครับให้เกิดการจำหน่ายให้เกิดวงโคจรของการจำหน่าย แล้วก็สร้างรายได้กลับคืนมาสู่ผู้ประกอบการให้มากขึ้นเรื่อยๆครับธุรกิจของ ไอ ดูโฟร์ไอเดีย นะครับจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันนะครับหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนหรือแม้กระทั่งหลักล้านนะครับอย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบครับว่าเรามีหลายธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับงานพิมพ์สร้างอาชีพในชุดเริ่มต้นขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่การสร้างรายได้เกี่ยวกับงานพิมพ์นะครับสร้างรายได้เนี่ยในเชิงสร้างสรรค์นี้แล้วเนี่ยนะครับมันสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าใน value สินค้าของตนเองในการผลิตสินค้าเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับเราจึงอยากต่อยอดนะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในท้องตลาดหรือว่าในตลาดโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้คนไทยเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน ไอ ดูโฟร์ไอเดีย นะครับมีสาขาให้บริการหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ที่รังสิตคลองสี่นะครับสาขากรุงเทพนะครับที่อยู่ที่สาขาลาดพร้าวนะครับภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับยังไงแล้วติดตามช่องทางต่างๆของสาขาได้ทางเบอร์โทรศัพท์แฟนเพจนะครับ LINE แอด TikTok ไอ จี มีทุกแพลตฟอร์มครับยังไงก็เรียนเชิญเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด